ทัมเบลิน่า ณ บ้านแห่งหนึ่งกลางป่า มีหญิงสาวอาศัยอยู่ในบ้านอย่างโดดเดี่ยว เธอเหมือนโดนมนต์สะกดเรื่องความรัก ไม่มีคนรัก ไม่มีลูก ความเงียบเหงาทำให้เธอซึมเศร้า
ชีวิตฉันไม่มีใครเลย ถ้าพลังวิเศษมีจริง ฉันอยากขอให้ฉันมีลูกสาวที่แสนน่ารัก
หญิงสาวพูดพร้อมกับร้องไห้ ทันใดนั้นนางฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้น
ไม่ต้องร้องไห้ ข้าเห็นเจ้าเป็นคนดี ข้าจะช่วยเจ้าเอง
นางฟ้าให้เมล็ดสีแดงกับหญิงสาวไปปลูก พร้อมพูดว่า
เจ้าต้องดูแลความรัก ความอบอุ่นแก่เมล็ดนี้ พลังแห่งความรักจะทำให้เกิดความมหัศจรรย์
หลังจากนั้นหญิงสาวนำเมล็ดไปปลูกด้วยความรัก จนเมล็ดพันธุ์เริ่มงอกงามออกมาเป็นดอกไม้ หญิงสาวเอื้อมมือไปจับมัน ดอกไม้ค่อยๆบานออก เห็นเด็กผู้หญิงน่ารัก เท่านิ้วหัวแม่มือนอนหลับอยู่ เธอดีใจมาก จึงตั้งชื่อว่าทัมเบลิน่า ทัมเบลิน่ามักจะชอบเล่นพายเรือในจานอย่างสนุกสนาน คืนหนึ่ง ทัมเบลิน่ากำลังนอนหลับสนิท มีแม่กบตัวหนึ่งเข้ามาหาเธอ แม่กบหลงรักทัมเบลิน่าและอยากให้แต่งงานกับลูกชายของนาง แม่กบจึงอุ้มทัมเบลิน่าออกจากบ้านไป แม่กบนำทัมเบลิน่าไปวางไว้ที่ใบบัวกลางหนองน้ำและบอกลูกชายว่า
อบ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 แม่หาสาวที่คู่ควรมาให้เจ้าแล้ว นางจะไม่มีวันหนีเจ้าไปไหน เพราะน้ำในสระลึกมาก
ทัมเบลิน่าตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เธอตกใจและร้องไห้ เธอไม่อยากมีสามีเป็นกบสีเขียว ส่วนแม่ของทัมเบลีน่าเมื่อไม่เจอลูกสาว นางจึงพยายามหาทั่วบ้าน ทัมเบลิน่าร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ฝูงปลาที่อยู่ใต้ใบบัวสงสารทัมเบลีน่าจึงช่วยกันกัดก้านบัวจนขาด กระแสน้ำผ่าก้านบัวลอยออกไปไกล
ขอบคุณนะคุณปลา
ทัมเบลิน่าขอบคุณฝูงปลา เธอลอยผ่านป่าไปจนสุดลำธารถึงที่กระแสน้ำไหลตรงเหวสูง
ช่วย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 ฉันด้วย ช่วยด้วย
ทัมเบลิน่าร้องตะโกน ทันใดนั้นแมลงยักษ์เห็นทัมเบลิน่าจึงช่วยเธอไว้ มันใช้ขาเกี่ยวเธอขึ้นมา ทัมเบลิน่ารอดตายทันที และเธอยังคงเดินต่อไปจนเจอบ้านของหนู
มีใครอยู่บ้างไหมคะ ข้างนอกก็หนาวเหลือเกิน ขอหนูอาศัยอยู่ด้วยคนนะคะ
ทันใดนั้นก็มีหนูออกมาพร้อมกับลูกชายตัวตุ่นของนางที่ตกหลุมรักทัมเบรีน่าทันที จึงได้ให้ทัมเบรีน่าเข้ามาพักอาศัย ผมรักเธอครับแม่ ผมอยากแต่งงานกับเธอ ทัมเบรีน่าแอบได้ยินก่อนฟ้าสาง เธอจึงรีบหนีไป ระหว่างทางทัมเบรีน่าเจอนกบาดเจ็บจึงเข้าไปช่วย นกซาบซึ้งใจทัมเบรีน่ามาก จึงพาทัมเบรีน่าหนีไป จนถึงวังที่มีงานเลี้ยงเต้นรำอย่างสนุกสนาน และเจ้าชายก็เห็นเธอทันที เธอมาดินแดนนี้ได้อย่างไร ทำไมเราไม่เคยเห็นเธอมาก่อน ทัมเบลิน่าเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าชายรูปงามฟัง เจ้าชายตกหลุมรักทัมเบรีน่าจึงขอแต่งงานกับทัมเบรีน่า ทัมเบรีน่าดีใจที่เจอมนุษย์ตัวเล็กเหมือนกัน จึงตกลงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข